สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมธนาวัฒน์ศิริวัฒนกุลอีกแล้วนะครับ กับรายการ ThaiPFA Talk วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเคยครับ ก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือคุณรุ่งนิรันดร์อังคะเมธากรครับ ปัจจุบันคุณรุ่งนิรันดร์เนี่ยครับเป็นอนุกรรมการอุทธรณ์ของสำนักงานประกันสังคม และจริงๆก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่อยู่กับประกันสังคมมาตั้งแต่เขาเรียกว่ายังเป็นวุ้นเลยถูกไหมครับ ตั้งแต่ยังไม่มีประกันสังคมเลยใช่ไหมครับพี่ก้อยต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่ก้อยละกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เอ่อต้องคงต้องเท้าความนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นสำนักงานประกันสังคมในปัจจุบันน่ะ เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อนี้ เดิมทีอ่ะ จะเป็นสำนักงานกองทุนเงินทดแทน ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่ง อยู่ใน กรมแรงงาน ยังไม่ได้เป็นกระทรวงแรงงานนะคะอยู่ภายใต้ under ของกระทรวงมหาดไทย แต่ตอนหลังเมื่อเรามี เพิ่มเข้ามาอีกกองทุนหนึ่งคือกองทุนประกันสังคม หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกองทุน เงินทดแทน เราก็เลยรวมสองหน่วยงานนี้ตั้งชื่อเป็นสำนักงานประกันสังคม นะคะอยู่ภายใต้ในปัจจุบันคือกระทรวงแรงงานนะคะ เราที่บอกว่าเรามีสองกองทุนเพราะว่าในอดีตกองทุนเริ่มแรกของเราก็คือกองทุนเงินทดแทน เราจะดูแลลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานก่อน กองทุนนี้นายจ้างเท่านั้นที่จ่ายเงินสมทบร่วมนะคะ อพอเราเพิ่มมาอีกกองทุนหนึ่งก็คือกองทุนประกันสังคม เป็นกองทุนที่ดูแลลูกจ้างประสบอันตรายเจ็บป่วย นะคะจนถึงกระทั่งทุพพลภาพไม่เนื่องจากการทำงาน แล้วก็เพิ่มเติมอีกก็คือกรณีคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรชราภาพแล้วก็ว่างงานค่ะเราจึงมีสองกองทุนอยู่ในสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ถ้าพูดแบบนี้แปลว่าจริงๆหลายคนนะครับพี่ก้อยมักจะเข้าใจผิดพอพูดถึงประกันสังคมก็นึกถึงพวกสิทธิประโยชน์ต่างๆ
อ่าค่ะ
ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการจ้างงานการว่างงานการรักษาพยาบาล
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ฟังจากพี่ก้อยแปลว่าจริงๆนะครับมันมีอีกอันนึงที่ซ่อนอยู่แล้วคนอาจจะไม่ได้นึกถึงก็คือสิทธิประโยชน์ในเรื่องของพวก
อ่าใช่ค่ะกอง กองทุนเงินทดแทนอ่า
เงินทดแทนแล้วก็ในเรื่องของการชราภาพถูกไหมครับ
อ่าค่ะ
ซึ่งก็จะส่งผลต่อในเรื่องของการวางแผนเกษียณของคนไทยเรา
อ่า ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอันนี้อาจจะ เราอยากจะถามพี่ก้อยเหมือนกันครับว่าในมุมมองของจริงปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่ก้อยเกษียณแล้วถูกไหมครับดูจากหน้านี่ไม่รู้เลยแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราต้องมาถามลับหลังกันครับว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
หลังไมค์ว่าใช้ครีมอะไร แต่ว่าตอนนี้ก็คือในฐานะของคนหนึ่งที่เกษียณแล้วเหมือนกันแล้วก็เห็นภาพในเรื่องของการมาติดต่อประกันสังคมของผู้ที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก้อยคิดว่าการวางแผนเกษียณของคนไทยในปัจจุบันเนี่ยครับมันสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างหรือว่า มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการวางแผนวัยเกษียณของคนไทยอะครับ
ถ้าถามว่าความคิดเห็นนะคะต้องบอกว่าสำคัญนะคะคนเราจะต้องมีการวางแผนจริงๆอ่ะมันการวางแผนชีวิตเนี่ยมันดูกว้างกว่านะซึ่งการวางแผนเกษียณหรือวางแผนทางการเงินอ่ะมันจะอยู่ในนั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีมีการวางแผนมันก็เท่ากับว่าเราไม่ได้คิดถึงจุดหมายปลายทางเลย นักเดินเรือยังจะต้องมีเข็มทิศใช่ไหมคะเพื่อฝ่าฟันมรสุมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะคะและอีกอย่างถ้าเราเป็นไทยพุทธเราจะรู้ว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอนเพราะฉะนั้น ทุกคนจะต้องตระหนักรู้ถึงตรงนี้ว่าจำเป็นที่จะต้องวางแผนตัวเองว่าตั้งแต่เริ่มทำงานจนเกษียณว่าควรจะ มีกระบวนการในการเตรียมตัวเองอย่างไรนะคะเพื่อเพื่อให้เกิดความสบายหรือความพร้อมเมื่อถึงเวลาที่จะเกษียณซึ่งตรงนี้ถามว่าในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้นะคะอย่างสมัยก่อนนะคะไม่มีหลักสูตรที่ดีๆอย่างหลักสูตรนักวางแผนทางการเงิน นะคะของต้องบอกเลยของอาจารย์ต้องบอกว่าดีมากๆนะคะดิฉันในฐานะวิทยากรตั้งแต่เริ่มต้นจะมีความรู้สึกว่าดีใจนะมีหลักสูตรดีๆแบบนี้เป็นหลักสูตรที่ให้ความรู้ตั้งหลายเรื่องซึ่งเป็นการเตรียมตัวอย่างดีในการที่จะเตรียมตัวเองทั้งในเรื่องการเงินเพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อรองรับเงินในอนาคตที่ที่ตัวเองจะต้องใช้หลังจากที่จะไม่มีเงินประจำ นะคะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ต้องบอกว่าขอบคุณหลักสูตรนี้เช่นกันนะคะที่ที่ทำให้มีสิ่งดีๆให้น้องๆได้มาเรียนแล้วก็กำลังคิดว่าหลักสูตรเนี้ยตัวเองก็ได้ประโยชน์นะคะพอพอพอมาฟังคนอื่นแล้วอ๋อ ดีนะบางอย่างนี่เราใช้เราใช้เตรียมตัวเองแล้วโดยเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นหนึ่งในในสิ่งที่จะต้องรู้ต้องทำเพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้โชคดีนะคะได้เรียนหลักสูตรแบบนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าบอกต่อๆกันนะคะในหลักสูตรที่ดีๆอย่างนี้มันไม่ได้ช่วยเฉพาะวางแผนตัวเองหรอกช่วยวางแผนให้กับคนอื่นๆที่ไม่รู้ซึ่งมีอีกตั้งหลายคนนะคะที่ฉันคิดว่ามันยังไม่รู้ยังไม่เตรียมตัวเลยเพราะฉะนั้นหลักสูตรแบบนี้ก็อยากให้มาเรียนกันด้วยนะคะ
ทีนี้ในฐานะที่พี่ก้อยครับเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ คลุกคลีอยู่กับประกันสังคมมาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นวิทยากรในเรื่องของการวางแผนการเงินในเรื่องของการวางแผนเกษียณให้กับเราอีกผมอยากจะได้มุมมองจากพี่ก้อยนิดนึงครับว่าไอ้เจ้าตัวประกันสังคมเนี่ยครับมันมีความสำคัญอย่างไรบ้างในการวางแผนการเงินในการวางแผนวัยเกษียณของคนไทยในยุคปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะก็ มีสองประเด็นเนาะวางแผนทางการเงินแล้วก็วางแผนเกษียณด้วยทีนี้ถามว่าเนื้อหาในส่วนของประกันสังคมเนี่ย เอ่อถ้าไปศึกษานะคะแล้วก็จะรู้ว่าได้ประโยชน์เยอะเลยเอาในช่วงที่ยังไม่ใช่ผู้เกษียณก่อนในช่วงที่ยังเป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในระบบนะคะตรงนี้ถามว่าถ้าคุณรู้ สิทธิประโยชน์ที่คุณได้เราบอกว่าเรามีเจ็ดสิทธิประโยชน์ใช่ไหมคะเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิต ชราภาพว่างงาน มันต้องได้ใช้แหละในระหว่างทางที่เป็นผู้ประกันตนจนเกษียณเนี่ยเจ็บป่วยอย่างนี้เอาเอาเจ็บป่วยจะเห็นภาพได้ชัดนิดนึงถ้าเราศึกษาให้ดีๆเราจะรู้ว่าผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิกรณีเจ็บป่วยถ้าเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลตามสิทธิ์ ตามสิทธิ์ที่เลือกในระบบประกันสังคมจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแต่ แต่มันจะต้องรู้ว่า สมมติสมมติเอาเป็นในกรนะคะถ้าป่วยขึ้นมาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลตามสิทธิ์เนี่ยทีนี้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ในระบบประกันสังคมคือค่าห้องธรรมดาเราบอกว่าโอ้ อยากได้ห้องพิเศษเนาะห้องที่ส่วนตัวหน่อยเพื่อเพื่อนมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าเราต้องเสียส่วนต่างอ่าทีนี้ตรงเนี้ยถ้าเรารู้เราก็คุยกับทางโรงพยาบาลว่าสิทธิประกันสังคมให้เท่าไหร่ส่วนต่างมีเท่าไหร่เราก็ต้องเตรียมเงินเราแล้วใช่ไหมคะว่าเออเราต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ในการจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนต่างนี้นั่นมันก็เหมือนเป็นการวางแผนเล็กๆเนาะหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาสำนักงานประกันสังคมเรามีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ประกันตนเกิดไปประสบอันตรายที่ไหนก็ตาม สามารถเข้ารับการรักษาได้เลยในสถานพยาบาลนั้นๆซึ่งไม่ใช่สถานพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์อ่าเนี่ยถ้าเรามีความรู้เราจะรู้ว่าเรารักษาได้กี่ชั่วโมงคะเจ็ดสิบสองชั่วโมงเราก็รู้เจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือประมาณสามวันทำการคุณจะต้องรู้สิทธิ์ว่า ในสามวันทำการเนี่ย ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐค่าใช้จ่ายไม่เกิดนะคะแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนค่าใช้จ่ายส่วนต่างก็มี นะคะตรงเนี้ย เราก็จะต้องเตรียมว่าจะมีส่วนต่างไหมนะคะที่เราอาจจะต้องจ่ายเพิ่มมันก็เป็นการวางแผนทางการเงินเล็กๆอันหนึ่งในส่วนของวางแผนในขณะที่คุณยังเป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วมาใช้สิทธิ์นี่นี่ยกตัวอย่างแค่สิทธิประโยชน์เดียวนะคะคือกรณีเจ็บป่วยนะคะในหรือประสบอันตรายนะคะ อันหนึ่งนะคะแต่ถ้าในเรื่องของ
แล้วถ้าในเรื่องของเกษียณอย่างเงี้ยครับ
เกษียณอ่าที่นี่คำเกษียณเราต้องวางแผนแล้วเพราะอะไรคะอย่างข้อมูลในเรื่องเกษียณถ้าพวกเราได้มาเรียนในโมดูลโมดูลอยู่เป็นอยู่ในโมดูลที่สี่นะคะชุดวิชาวางแผนเพื่อวัยเกษียณในส่วนของประกันสังคม ตัวดิฉันเองก็จะอธิบายในเรื่องของ จำนวนเงินที่คุณจะได้ถ้าเป็นบำเหน็จหรือเกษียณของเราก็คือสิทธิประโยชน์เราใช้คำว่าชราภาพซึ่งมันจะแบ่งเป็นบำเหน็จหรือบำนาญบำเหน็จมันก็จะง่ายก็คือเงินก้อนที่เก็บสะสมมาตั้งแต่สิทธิ์เริ่มจนกระทั่งออกมานะคะมันจะได้ทั้งเงินเงินต้นอันหนึ่งกับดอกผลซึ่งถ้าเรารู้กติกาคนที่จะได้บำเหน็จก็คือคนที่จ่ายเงินสมทบไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนคนที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนไปแล้วไม่มีสิทธิ์ได้บำเหน็จไม่ได้ให้เลือกนะคะจะต้องเป็นบำนาญเพราะฉะนั้นถ้าเราเรารู้กติกาตรงนี้เราวางแผนตัวเองไว้หรือเปล่าว่าเราจะเกษียณเมื่ออายุกี่ปีสมมุติเราวางแผนเกษียณอายุที่เรากำหนดดูว่าเราจ่ายเงินสมทบมาเข้าเงื่อนไขอะไร ถ้าเข้าเงื่อนไขของบำเหน็จคือจ่ายไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราจะมีเงินก้อนตั้งแต่นั้นตั้งแต่ที่เราออกมานะคะบวกดอกผลอ่ะอันนี้วางแผนได้แล้วจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งซึ่งซึ่งน้องจะเอาไปทำอะไรที่มันแล้วแต่เราวางแผนถูกไหมคะแต่ขณะเดียวกันถ้าวางแผนที่จะ เกษียณออกมาแล้วได้รับบำนาญก็ต้องมาคำนวณด้วยเพราะเราก็มีสูตรให้น้องๆเอาไปศึกษาไปล่วงหน้าเลย เราบอกว่าถ้าเด็กคนหนึ่งเข้ามาทำงานสมมติอายุยี่สิบห้าปีอย่างเงี้ย แล้วก็จ่ายเงินมาตลอดเลยนะคะจนถึงหกสิบปี โดยประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีนี้จะได้เงินบำนาญรายเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายซึ่งณตอนนี้เพดานค่าจ้างเรายังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นี่เรารู้แล้วนะคะและและเราต้องรู้อีกต่อไปว่าถ้าเราจ่ายเบี้ยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน มันจะมีอัตราบำนาญเพิ่มเพิ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยวางแผนได้เลยว่าจะอยากได้บำนาญแค่ไหนนะคะหรือว่าออกไปแล้ว จำเป็นที่ต้องออกหรือเปล่าแล้วออกแล้วเราจะได้บำเหน็จหรือบำนาญแล้วเงินตัวเนี้ย วางแผนว่าเราจะบริหารจัดการยังไงนี่ก็คืออันหนึ่งค่ะที่เป็นเครื่องมือค่ะ
แสดงว่าถ้าผมฟังจากตรงนี้สรุปได้ง่ายๆเลยว่าจริงๆหลายๆคนมักจะนึกรู้สึกโอ้โหต้องไปจ่ายประกันสังคมทุกเดือนเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบไม่ได้อะไรเลยบางคนมองข้ามไปจริงๆสิทธิประโยชน์มีตั้งมากมายถูกไหมครับตั้งแต่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่เนี่ยถ้าคุณเจ็บป่วยจริงๆคุณสามารถไปรักษาตามสิทธิ์ในโรงพยาบาลตามสิทธิ์แล้วก็อยากจะได้ดีขึ้นก็จ่ายส่วนต่าง
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็รู้จักวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
รวมไปถึงในอนาคตหลังจากที่เรามีความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วสิทธิประโยชน์ก็ยังตามมาในเรื่องของการเกษียณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบำเหน็จแล้วก็บำนาญถูกไหมครับ
หรือบำนาญค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าฟังถึงตรงนี้โหหลายคนอาจจะสนใจโอ้จริงๆมีสิทธิสิทธิประโยชน์เยอะเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเจ็ดสิทธิประโยชน์
ทีนี้ต้องถามว่าแล้ว เจ็ดสิทธิประโยชน์เนี่ยครับใครบ้างอะครับที่จะอยู่ในประกันสังคมนี้ได้แล้วก็เงื่อนไขมีอะไรบ้างอะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่า เจ็ด สิทธิประโยชน์สำคัญของกองทุนประกันสังคมมีอะไรบ้าง ต้องไม่พลาด ThaiPFA Talk ใน อี พี ถัดไปครับ